ผ่อนที่สถานตากอากาศบางปูกันบ้างเป็นข่าวดีๆที่ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับเขานำเยาวชนจิตอาสาไปร่วมปลูกป่าชายเลนบรรยากาศสวยงามมากแล้วก็เป็นการเอื้อให้กับน้องๆนะได้เรียนรู้แล้วก็ปลูกฝังสิ่งแวดล้อม
ค่ะ เรื่องของ ระบบป่านิเวศด้วยนะคะเรียกได้ว่าน้องๆก็มีความสุขด้วยนะคะและผู้ใหญ่ใจดีอย่างท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้นก็มีความสุขด้วยนะคะที่แบ่งปันประสบการณ์เหล่านี้ให้นะคะเอาไปดูกันหน่อยค่ะวันนี้ที่ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะคะโดยนางสาวพิชาจรัสเพ่งพินิจนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานเลขานุการบริษัทท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหรือว่าทอท.นะคะไปพร้อมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนายสยามสิริมงคลนะคะมาเป็นพิธีในการเปิดโครงการทอท.จิตอาสาพิทักษ์ป่าชายเลนประจำปี
กับ
2560 นะคะทอท.เนี่ยจัดขึ้นที่สถานตากอากาศบางปูดูบรรยากาศสิคะน้องๆสนุกสนานกันมากเลยนะคะ
ครับ
นำนักเรียนรอบสนามบินสุวรรณภูมิเขตลาดกระบังด้วยนะคะแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการด้วยรวมๆแล้วเนี่ยมากกว่า500คนเลยนะมาร่วมกันทำกิจกรรมนี้แหละค่ะปลูกป่าชายเลนนะคะ
ใช่เขาใช้ต้นกล้า 9,999 ต้นในปีนี้นะครับเน้นการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูระบบนิเวศของพื้นที่ชายฝั่งทะเลซึ่งเป็นการน้อมนำเอาแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับการฟื้นฟูระบบนิเวศพื้นที่ชายฝั่งทะเลและก็ต้องมีการติดตามผลด้วยนะครับซึ่งทางท่าอากาศยานไทยในฐานะผู้บริหารท่าอากาศยานทั้ง 6 แห่งทั้งสุวรรณภูมิดอนเมืองเชียงใหม่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายภูเก็ตแล้วก็ท่าอากาศยานหาดใหญ่นะครับเขาได้ดำเนินธุรกิจท่าอากาศยานควบคู่ไปกับการดูแลรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมครับด้วยการช่วยเหลือและก็พัฒนาชุมชนรอบท่าอากาศยานรวมทั้งพัฒนาอนุรักษ์สภาพแวดล้อมในชุมชนให้น่าอยู่ยึดหลักการการอยู่ร่วมกันกับสังคมอย่างมีความสุขรวมทั้งการสานสัมพันธ์อันดีกับชุมชนด้วยนะครับ
แหมบรรยากาศแบบนี้นะคะน่าสนุกเลยนะคะอยากจะไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆกันบ้างนะคะนี่นะต้นไม้นี้ปลูกในวันนี้ฝีมือของน้องๆเขาบอกว่าจะมีการติดตามผลนะคะอีกไม่กี่ปีก็โตนะคะน้องๆก็จะชื่นใจเลยถ้าเกิดว่าผ่านไปแถวๆนั้นแล้วเจอสิ่งที่น้องๆได้ลงมือปลูกกันแบบนี้นะคะน่าชื่นใจค่ะ
ครับ ครับ พอมีส่วนร่วมได้สร้างก็จะทำให้น้องๆนะฮะเขาช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้า